วันนี้นึ่งไก่สมุนไพรนะเจ้า โอ้ย หอมอูยอูยอูยเลยเจ้า หัวเราะ มีตึงขมิ้น จะไคร้ ใบมะกรูดนะเจ้า เหลืองอ่อมหอมเหมาะขนาดเลย หอมข่า หอมหอมเจ้า มา มากิ๋นตวยกั๋นมา ของโปรดลูกบ่าวเลยนะเจ้า เนี่ยเจ้า ไก่นึ่งสมุนไพรเจ้า มา มากิ๋นตวยกั๋นมา โอ้ เอาเลยลูก เอาเลย เอาเลย โอ้ หอมเนาะ ฮ้อนๆ เลยเจ้า ควันออก อูย อูย อูยเลยพอแล้ว โอ้ น่ากิ๋นขนาดนะเจ้า เหลืองอูยหุยไปนะเจ้า เนี่ยเจ้า หอมหอม หอมขมิ้นเจ้า เป็นไงบ้าง
อร่อย
ให้กี่คะแนนลูก
เต็ม 10 ครับ
เต็ม 10 เลย ปากหวานหวาน เนี่ยกับข้าวก็จะหื้อคะแนนแม่ตวย เต็ม 10 ถ้าเต็ม 10 หรือว่าถ้ามักอี้นะ ถ้าแม่ฮู้อี้นะ เดี๋ยวก็จะได้กิ๋นตกไก่ไปเลย เนี่ยเมนูเก่าเนี่ยหื้อกิ๋นนะ <laughs> ลุงมักอี้เนาะ ตลกดีเนาะ หนูเอาพัดลมมาหาเราหน่อยสิลูก แม่ร้อนร้อน อากาศก็ฮ้อนๆ นะเจ้า สุดยอดเลย ตลกดีอีกที จะกิ๋นข้าวอยู่จ้ำพ่อไหมเจ้า เขาอยากกิ๋นมะม่วง บ่มะม่วงจิ้มกับน้ำพริกกับพริกหน้า อู้ สุดยอด จะกิ๋นข้าวได้คือเก่าเจ้า หวาน อร่อย ถ้าใผยังบ่มีหยังกิ๋นเตื้อ คือบ่ออก ลองเนี่ยผ่อนะเจ้า นึ่งไก่สมุนไพรเจ้า ง่ายๆ เลยเจ้า ใส่สมุนไพรตี้เฮามี แล้วก็ตำพริกแห้งใส่หยัง จะไคร้ ใบมะกรูด ขิงข่า ใส่ไปตวยเลย หอมดีเจ้า น้ำตี้เฮาใจ๊นึ่งอะ รู้สึกอะ จะอยู่ในจานฮองอะเจ้า เปรี้ยว ตักใส่นี่หมดเลยเจ้า ลูกบ่าว ตักใส่นี่หมดเลยเจ้า อร่อย <laughs> เนาะ อร่อย ลองเยียะกิ๋นผ่อนะเจ้า แล้วจะติดใจ๋ วันหยุดไปแอ่วไหนกั๋นพ่อง ไปแอ่วไหนก็ขอหื้อมีความสุขนะเจ้า เดินทางปลอดภัย ตึงขาไปแล้วก็ขากลับนะเจ้า แอ่วแบบอินเทอร์เน็ตเจ้า สำหรับปี้อะ วันพักผ่อนตี้ดีของปี้ คือวันพักผ่อนตี้ดีตี้สุดของปี้นะเจ้า ก็คือ ณ ช่วงอายุขนาดนี้นะเจ้า ก็คือก๋านได้นอน ก๋านได้อยู่บ้านอย่างเงี้ยเจ้า มันรู้สึกว่า มันได้ผ่อนคลายแล้วก็ได้พักจริงๆ ได้รีแลกซ์ มันจะบ่เหนื่อยนะเจ้า มันจะอยู่ในช่วงขณะวัย แต่ก่อนมันจะอี้เจ้า วันหยุดนี่เซาะหาโมงแอ่วเจ้า ปาลูกไปแอ่วหั้น ปาลูกไปแอ่วนี่เจ้า มันจะอิดจักเหนื่อย ก็เดี๋ยวอายุเยอะแล้วเจ้า บ่ไหวแล้วเจ้า วันหยุดเนี่ย ก็คือหยุดจริงๆ หยุดอยู่บ้านนะเจ้า เซาะก๋านเซาะงานเนี่ยนะเจ้า แล้วก็หาเวลาไปหาอี่ป้ออี่แม่นะเจ้า ตี้อยู่บ้านนอกนะเจ้า พ่อปู่แม่ย่าเจ้า ต๋านะเจ้า ก็มีความสุขแล้วเจ้า วันหยุดปี้นะ เฒ่าแล้วเจ้า <laughs> จะใดก็ขอหื้อทุกคนมีความสุขนะเจ้า ก็เดี๋ยวปี้ขอตั๋วไปกิ๋นข้าวก่อนนะเจ้า เหลืองหอมๆ อุ๊ย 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 นะเจ้า ลองเยียะเบิ่งนะเจ้า แล้วจะติดใจ๋ ก็เดี๋ยวปี้ขอตั๋วกิ๋นข้าวก่อนนะ จะปะกั๋นใหม่นะเจ้า